เป็นไงบ้าง
โอ้ยโรงเรียนสวยมากเลยค่ะ
โอ้ยน่าอยู่มากเลยค่ะ
โรงเรียนวัดเสาธงกลาง
บรรยากาศร่มรื่น
อากาศเย็นมากน่าอยู่น่ามาเรียน
อากาศเป็นไง
คุณครูก็น่ารัก โรงเรียนใหม่ของเรานะคะ ใครอยากจะมาเที่ยวมาชมต้องมาเข้าเรียนที่โรงเรียนวัดเสาธงกลางนะคะ
เรียนใหม่สวยงามมาก
สวยมากเลยค่ะ ว้าว ว้าว บรรยากาศดีมากเลยค่ะ
น่าอยู่มากค่ะ
อยากมาอยู่ที่นี่ต้องที่วัดเสาธงกลางนะคะ
อากาศค่ะ
จังหวัดสมุทรปราการ
จังหวัดสมุทรปราการ
อำเภอบางเสาธงค่ะ เย้ เย้
ร้อนจังเลย
อากาศดี
ไม่ร้อนอากาศดี
อากาศก็ดีลมก็โกรกนะคะ ที่โรงเรียนของเรานะคะ ตอนนี้สร้างเสร็จแล้วนะคะ ที่โรงเรียนวัดเสาธงกลางค่ะ จังหวัดสมุทรปราการค่ะสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเขต 2ค่ะ
เย้ บอลเลยหัว
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนวัดเสาธงกลางอาคารใหม่นะคะ เชิญชมอาคารเรียนของเราณบัดนี้ได้เลยค่ะ
คุณเจี๊ยบคะโรงเรียนเราเป็นยังไงบ้างคะ
อาคารใหม่นี้เหรอคะ
เย็นสบายจังเลยเนาะ
เรามีชั้นที่สองนะคะ
ว้าวมีห้องกระจกด้วยคุณเจี๊ยบ
ห้องนี้จะเป็นห้องเรียนคอมพิวเตอร์ค่ะ
สุดยอดมากเลยค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ เราเข้าไปดูกันไหมคะไปเราไปดูห้อง
อ่างมากเลยค่ะ
ว้า วคุณเจี๊ยบดูสิ
นี่คืออะไรคะเนี่ย
อันนี้ผอบอกว่าเป็นห้องคอมพิวเตอร์ใหม่ของเราค่ะ
ว้าว น่าเรียนมากๆเลยค่ะ
สวยมากเลยคุณเจี๊ยบสวยมากเลยค่ะ สุดยอดอ่ะ อยากมาเรียนที่นี่ต้องมาที่ไหนคะ
โรงเรียนวัดเสาธงกลาง
ถูกต้องค่ะ อันนี้ห้องคอมพิวเตอร์นะคะ เราไปดูห้องอื่นกันไหมคะ
ดีค่ะ
ดีจังเลยค่ะ เราไปดูกันค่ะ ไปค่ะ เราไปดูกันค่ะ ว้าว ดูสิคุณเจี๊ยบ ห้องเยอะมากเลยค่ะ
นี่คือห้องเรียนใช่ไหมคะ
สุดยอด อื้อหือ
กระดานช่างกว้างขวาง
อยากมาเรียนตรงนี้ต้องมาที่
โรงเรียนวัดเสาธงกลาง
เราไปดูอาคารตรงโน้นอีกไหมคะ ห้องตรงโน้นกันปะ
มีทั้งหมดกี่ห้องนะ
ได้ข่าวว่าแปดหรือหกคะ
แปดห้องเหรอคะ
เราไปดูกัน
ไปดูกันค่ะ
โอ้โห เย็นสบายมากเลยค่ะคุณเจี๊ยบ
ค่ะ
เย็นมาก อากาศดีมากเลยค่ะ
มองไปไกลๆ ก็เห็นมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญเอแบคด้วย
มากมาก ถ้าอยากเรียนต้องมาที่
โรงเรียนวัดเสาธงกลาง
แล้วเรายังมีอาคารศูนย์เด็กเล็กด้วย แสดงว่ามีทั้งเด็กเล็กและก็เด็กโตสามารถเรียนต่อเนื่องกันได้เลย
ค่ะ อากาศดีเย็นสบายมากเลยค่ะ และห้องเรียนของเราก็ใหญ่กว้าง และที่สำคัญคุณครูของเราก็เพียบพร้อม ค่ะ คุณเจี๊ยบคะ ห้องนี้ก็สวยและใหญ่มากเลยค่ะ
โอ้ ว้าว อยากจะมาสอนห้องนี้จังเลยค่ะ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ อยากจะมาเรียนต้องมาที่
โรงเรียนวัดเสาธงกลาง
เย้
เย้ We go.
เอ๊ะ คุณเจี๊ยบคะ จริงๆ แล้วอยากจะเชิญชวนเด็กๆ ของเรามาเรียนที่นี่กันเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าโรงเรียนของเรามันใหญ่และกว้างขวางมาก
ค่ะ
ธรรมชาติก็ได้เย็นสบาย คุณครูก็เพียบพร้อม ผอ. ก็น่ารัก
ค่ะ
อย่างนี้ถ้าใครๆ ได้เข้ามาเรียน คุณเจี๊ยบว่าเป็นยังไงบ้างคะ
คนน่าจะประทับใจนะคะ เพราะว่าที่โรงเรียนวัดเสาธงกลางของเราเนี่ย ต้องการอาคารเรียนเพิ่มพูนมากขึ้น รองรับนักเรียนที่กำลังจะต้อนรับ
ใช่เลยค่ะ เข้าสู่ คุณเจี๊ยบ
ยุค 4.0 ค่ะ อาคารเรียนของเราปลอดเชื้อนะคะ ตอนนี้ปลอดภัยเพราะว่าอยู่ในที่โล่งกว้าง
ถูกแล้วค่ะ คุณเจี๊ยบพูดแล้วก็อยากให้ถึงปีการศึกษาหน้าจังเลยนะคะ พูดแล้วอยากให้หลับตาแล้วปิ้งขึ้นมาเป็นการศึกษาหน้าเลย
โอ้ ดีจังเลย
จ้า อุ๊ย เยี่ยมมากเลยค่ะ
โรงเรียนวัดเสาธงกลางค่ะ
โรงเรียนวัดเสาธงกลาง อำเภอ
บางเสาธง
จังหวัด
สมุทรปราการ
สำนักงานเขตพื้นที่
การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขต 2